คำเตือน รายการนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ GHOST GURU รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผีนะครับ
สวัสดีครับ
บันทึกเทปกันต่อนะครับ จากเทปที่แล้วที่เราไปเยือน สกลนคร คราวนี้สานต่อกันต่อเนื่องกันจากเทปที่แล้วนั่นก็คือยังอยู่สกลนครนะครับ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่อยากจะแนะนำกันในเทปนี้นั่นก็คือพระพุทธบาท7รอย คุณต้าเคยได้ยินไหมครับ
ก็คุ้นๆครับ
อืม
เพอๆผมอาจจะเคยแวะไปด้วยผมเคยไปเล่นสกลนครชอบบรรยากาศเพราะว่าอากาศเย็น
อ่า อ่าฮะ ที่สกลนครอากาศเย็นสบายนะครับ
ครับ
ช่วงนี้ก็น่าจะใกล้ หน้าหนาวก็พอดีด้วยนะครับ
ครับก็เชิญไปเที่ยวสกลนครบรรยากาศดีมาก
ใช่ สถานที่เป็นยังไงเดี๋ยวให้อาจารย์รอบทิศแนะนำให้ฟังครับผม
ครับก็ต่อจากเทปที่แล้วที่เราพูดหลวงปู่บัน
ครับ
เพราะว่าอันนี้ก็คือเป็นทัวร์ทริปของผมต่อแล้วคือหลังจากที่ผมกราบหลวงปู่บันเสร็จวันแรกวันที่ 2ก็ผมก็เดินทางมาที่พระพุทธบาท7รอยซึ่งห่างจากวัดหลวงปู่บันแค่ประมาณไม่ถึงชั่วโมงก็ถึงแล้วนะครับแต่ว่าตัววัดตัวพระพุทธบาท7รอยเนี่ยจะอยู่
อืม ครับ
บนภูพานอยู่ที่อำเภอภูพานต้องขึ้นทางบนเขาหน่อย
อืม
แต่จริงๆถ้าเกิดชื่อวัดที่อยู่ตรงนั้นอาจจะชื่อวัดพระพุทธบาทน้ำทิพย์
พระพุทธบาทน้ำทิพย์
วัดพระพุทธบาทน้ำทิพย์ที่เขาเรียกพุทธบาทน้ำทิพย์เพราะว่ามันมีเหมือนกับธารน้ำเนี่ยไหลผ่านรอยพระพุทธบาทเขาก็เลยถือว่าเป็นน้ำวิเศษน้ำทิพย์แต่ว่าตัวพุทธบาทจริงๆนะมี7รอย
อืม ครับผม
ซึ่ง มันมีความพิเศษตรงที่ว่าในปัจจุบันพระพุทธบาทส่วนใหญ่ที่เราไปกราบกันเนี่ยจะเป็นพระบาทสระบุรีหรือพระบาทที่ไหนก็ตามเนี่ยส่วนใหญ่จะมีแค่รอยเดียว
ใช่ครับ
จะมีที่พิเศษหลายรอยหน่อยที่เราเคยคุยกันก็อย่างพระบาท4รอยที่อำเภอแม่ริมที่เป็นพระบาทของพระกกุสันโธโกนาคมกัสสปะโคตมะที่อยู่บนยอดเขา
ครับผม
แต่ถ้าพูดถึงพระบาทที่เยอะที่สุดจริงๆอยู่ที่นี่คือพระพุทธบาท7รอย
อืม
คือมีถึง7รอยแล้วก็มีความพิเศษที่ไม่เหมือนที่อื่นเลยก็คือทุกที่มันจะอยู่แห้งๆอยู่กับภูเขาอยู่กับก้อนหินแต่ที่นี่คืออยู่ในธารน้ำ
อืม
คือน้ำจะไหลผ่านตลอดเพราะฉะนั้น สวยสวยมากเดี๋ยวผมหารูปอินเสิร์ตส่งให้ดูนะ
ครับ ได้ครับ
คือน้ำมันจะไหลผ่านแล้วหินก็จะเป็นรอยพระพุทธบาทแล้วก็หินเขียวๆแล้วก็น้ำไหลผ่านแล้วคนก็จะไปลองเอาน้ำที่ไหลผ่านรอยพระพุทธบาทเนี่ยมันเป็นน้ำเหมือนน้ำมนต์กินอะไรเงี้ยก็เลยเรียกพระบาทน้ำทิพย์
อืม
แล้วที่สำคัญคือ พระบาทหลายที่เนี่ย ไปยากอย่างพระบาทคิชกูฏอย่างเงี้ยกว่าจะขึ้นไปได้โอ้โหสมบุกสมบันมากแต่พระบาท7รอยเนี่ยอยู่ห่างจากทางหลวง
ครับ อืม อืม
ภูพานเนี่ยเดินเข้าไปแค่300เมตร
300 เมตรเองจอดรถเดินไปเลย
ไม่ต้องขึ้นเขาไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นจอดรถเดินเข้าไปได้เลย
ครับ
คือเข้าไปง่ายมากแต่ผมก็ยังสงสัยว่าทำไมคนไม่ค่อยไป
อืม
ทั้งนั้นที่เนี่ยจริงๆโดยสำหรับส่วนตัวผมที่ไปวัดไปที่ไหนมาเยอะที่นี่เป็นที่พิเศษที่ถ้ามีโอกาสไปทางนั้นผมจะต้องแวะทุกครั้งเพราะว่า
ครับ
คือพิเศษที่สุดทั้งการมีพระบาทถึง7รอยด้วยแล้วก็
อืม
ไปสะดวกด้วยแล้วก็ความศักดิ์สิทธิ์นี้คือด้วยความรู้สึกส่วนตัวเรียกว่าไม่เป็นรองที่ไหนเลย
ครับ
ซึ่งผมก็เลยลองไปถามท่านเจ้าอาวาสซึ่งความพิเศษของวัดจะอยู่ตรงที่ว่าตัวพระบาท7รอยเนี่ยมันจะมีถนนขั้นกลาง ตัวพระบาท7รอยอยู่ในป่าสงวนภูพานแต่ตัววัดอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
อยู่คนละฝั่งถนนกัน
เพราะว่าวัดไม่สามารถสร้างในป่าสงวนได้ท่านก็เลยต้องออกมาสร้างทางนี้
ครับ อืม
แต่ตัวพระบาทอยู่ทางนั้น
ครับ
ซึ่งท่านพระอาจารย์บุญมีเนี่ยท่านเล่าว่า พระบาทนี้มีการค้นพบเมื่อประมาณปี 2526 นี่เอง
อืม
ก็เมื่อประมาณสัก 40 ปีที่แล้ว
ครับผม
โดยคนที่พบเนี่ยเขาบอกว่าตอนเดิมเนี่ยไม่ได้เห็นเป็นพระบาทมันก็คือเหมือนกับเป็นทางน้ำไหลแล้วก็มีโคลนทับอยู่เต็มไปหมดแต่เขาเห็นแสงสว่างมันพุ่งขึ้นมา
อืม
จากบริเวณนั้นบ่อยๆ
ครับ
เขาก็ไม่ได้คิดเรื่องพระบาทเลยแต่เขาคิดว่าคงมีขุมทรัพย์หรือมีของวิเศษอะไรมันถึงได้มีแสงพุ่งขึ้นมา
อืม
เลยไปขุด ขุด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 ลงไปจนเป็นรู
ครับ
ขุดลงไปก็เจอแต่หิน
อืม
เขาก็ไม่เห็นมันมีของวิเศษอะไรเลยแต่ว่ากฏว่าหลังจากที่เขาขุดไปน่ะเขาเจ็บขาโดยไม่มีสาเหตุอะไรเลยก็เจ็บเท้ามากอะไรประมาณนี้จนสุดท้ายก็เลยคิดว่าสงสัยต้องเป็นไอ้ตรงที่เขาขุดแน่เลยก็เลยทำการเปิดหน้าดินดูทั้งหมดว่าเป็นอะไรถึงได้เห็นว่าเป็นรอยพระบาทขนาดใหญ่น่าจะใหญ่ประมาณนี้เลยใหญ่มากๆรอยหนึ่งแล้วก็จะมีรอยเหมือนค่อยๆเดินมาตามทางน้ำเนี่ยประมาณทั้งหมด7รอยด้วยกันใหญ่บ้างเล็กบ้างต่างกันไป
อืม อืม ครับ ถือว่าเยอะที่สุดตั้งแต่เคยมีการค้นพบไหมฮะ
ถ้าอยู่ในชุดเดียวกันผมว่าเยอะที่สุด
7 รอยในที่เดียวกัน
เพราะว่า ในที่เดียวกันแล้วก็พิเศษกว่านั้นคือเป็นพระบาทที่เดียวที่ทางน้ำไหลผ่าน
อืม
เพราะฉะนั้นมันจะมีความคลาสสิกของหินแม่น้ำที่มันมีน้ำไหลแล้วก็
ครับ
ถ้าเราอยากได้น้ำมนต์จากพระบาทที่นี่ work ที่สุด เพราะว่ามันคือน้ำที่ไหลผ่านพระบาทโดยตรงอ่ะที่อื่นมันไม่มีที่อื่นเราอาจจะต้องไปตักน้ำมนต์มาอธิษฐานมาอะไรแต่นี่คือน้ำที่ไหลแล้วก็พระอาจารย์บอกว่าน้ำที่เนี่ยไหลตลอดทั้งปีถึงแม้ว่าเราจะล้างทำความสะอาดเดี๋ยวสักพักประมาณไม่เกิน2ชั่วโมงน้ำก็จะไหลมาเต็มเหมือนเดิมเป็นแบบทานน้ำธรรมชาติว่ามันอยู่ในเขตป่าสงวนมันค่อนข้างสมบูรณ์อยู่
อืม ครับผม
แล้วเราก็ไปได้ค่อนข้างง่ายด้วย
อืม
ส่วนตัว
ทีนี้ผมถามแบบ
ครับ
ขอถามคนไม่รู้ครับ
อืม
เขาเอาอะไรมาวัดเป็นมาตรฐานว่าอันเนี้ยพระบาท
ของ
ของแท้
ใครเป็นคนการันตี
หรือนู่นนี่นั่น หรือว่ามันต้องมีเกณฑ์อะไรไหมฮะในการวัด
อืม
จริงๆเกณฑ์
ที่ว่า
แบบเป๊ะๆเนี่ยมันอาจจะไม่มีหมดอาจจะมีเกณฑ์บ้างอย่างเช่นตามตำราเก่าที่มีการพูดถึงพระบาทที่เป็นมาตรฐานเอาไว้อย่างที่พระบาทสระบุรีพระบาทอะไรพวกนี้มีแต่ว่าตำราในตำราตำนานเรียบโลกหรือตำนานอื่นๆไม่พบพระบาทที่นี่เลย
ครับ อืม
ไม่มีใครเขียนในบันทึกไหนเลย
อืม
ก็เรียกว่า
สมมุติว่าถ้าผมเป็นมิจฉาชีพสมมุตินะฮะแล้วผมก็อยากจะสร้างพระบาทผมก็อาจจะไปสร้างเรื่องแล้วก็
อืม
ทำรอยขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็แยกแยะกันยังไงฮะ
ก็ คือเราแยกแยะของธรรมชาติกับของที่คนสร้างได้
อืมอืม
แต่ว่ามันก็จะมีพระบาทอีกประเภทหนึ่งคือเป็นพระบาทโบราณแต่ทำจำลอง
ครับ
อืม
ถ้าอย่างนั้นก็คือแบบอาจจะเป็นตั้งแต่สมัยทวารวดีแล้วทำเป็นรูปพระบาทลักษณะการแกะ
ครับ
อะไรต่างๆมันจะชัดเจนแต่ถ้าเกิดเป็นลักษณะธรรมชาติอะคือเหมือนเท้าเหยียบลงไปไม่ได้มีลายไม่ได้มีการแกะอะไรเขาก็จะอนุมานว่าเป็นรอยพระบาทจริงๆ
อืม
แต่ถามว่าเราสามารถพิสูจน์ 100% ในทางวิทยาศาสตร์มันคงเป็นไปไม่ได้
เขาจะมีแบบสำนักพุทธเข้าไปดูมาตรฐาน
อืม
ISO อะไรอย่างงี้
อืม
มันไม่มีมาตรฐานอย่างชัดเจนก็อย่างพระบาท4รอยที่
มีไหมฮะ
แม่ริมอันนั้นก็คือจะจากใหญ่คือองค์แรกแล้วก็ค่อยๆเล็กลงเล็กลงแล้วก็สุดท้ายเดี๋ยวจะมีพระศรีอานองค์ที่5มาเหยียบทับทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคือส่วนหนึ่งก็เหมือนเป็นกึ่งความเชื่อด้วยเป็นกึ่งความเชื่อด้วยเพราะบางคนก็บอกมันเป็นรอยธรรมชาติที่บังเอิญเหมือนพระบาทไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าครูบาอาจารย์นั่นก็จะบอก
อืม ครับผม อืม
คือถ้าเราไม่ได้ไปเดือดร้อนกับตรงนั้นแล้วก็เราไหว้เพื่อระลึกถึงพระพุทธเจ้ามันจะรอยจริงหรือรอยปลอมก็ไม่มีปัญหาแต่ที่เนี้ยคือโดยส่วนตัวที่ผมเคยไปรวมทั้งครูบาอาจารย์หลายท่านก็บอกว่ามันค่อนข้าง
อืม ครับ
เหมือนกับเวลาไปนั่งสมาธิมันจะสงบดีมากแล้วก็มัน รู้สึกได้ถึงความมีอะไรบางอย่างอยู่ที่นั่นซึ่งแต่ละท่านอาจจะต้องไปลองไปดูแล้วก็ไปพิสูจน์ดูเอง
อืม ครับผม
แล้วก็คือความดีของพระบาทตรงนี้ที่นี่นอกจากว่าใกล้ถนนใหญ่แล้วก็คือถ้าเราข้ามฟากกลับมาที่วัดพระบาทน้ำทิพย์เนี่ยพระอาจารย์บุญมีท่านก็เป็น พระในสายหลวงพ่อวัดท่าสุงเพราะฉะนั้นก็จะมีพระ สมเด็จองค์ปฐมมีพระปัจเจกมีอะไรให้กราบไหว้แล้วก็หลวงพ่อบุญมีเนี่ยท่านชอบธุดงค์ไปที่ภูเขาควายที่ประเทศลาวแล้วก็จะได้พระธาตุแปลกๆในถ้ำภูเขาควายพระธาตุพระปัจเจก มีรอยเท้าพระปัจเจกแปลกๆที่วัดก็จะมีให้ดูหลายอย่างก็สามารถไปดูได้ทั้งพระธาตุสามารถไปกราบได้ทั้งพระบาทหรือว่าถ้ามีโอกาสเจอหลวงพ่อบุญมีอาจจะคุยกับท่านถามเรื่องเกี่ยวกับการธุดงค์เกี่ยวกับการปฏิบัติก็ได้ด้วย
อืม
ก็เรียกว่าค่อนข้างสะดวกโดยเฉพาะถ้าสมมุติว่าใครบังเอิญไปหลวงปู่บันก่อน
ครับ
ขาลงจากหลวงปู่บันอ่ะจะไปง่ายมากแต่ถ้าเกิดมาจากกรุงเทพเพื่อจะไปพระบาท7 รอยหรือพระบาทน้ำทิพย์โดยตรงเนี่ยมันต้องขึ้นภูพานอาจจะใช้เวลาหน่อย
อืม
แต่ตรงของหลวงปู่บันเนี่ยมันจะอ้อมเข้ามาทางปลายตีนเขามันจะไปได้ง่าย
อืม
เพราะว่าจากพระบาท หรือถ้าเกิดใครจะไปนครพนมคุณสามารถแวะกลางทางที่พระบาท7 รอยได้ก่อนแล้วก็ลงจากเขาภูพานไปก็ตรงต่อเข้าสกลแล้วก็ไปนครพนมได้เลยก็ค่อนข้างสะดวก
อืม
ที่สำคัญคือคนมันยังไม่ได้เยอะเหมือนพระบาทดังๆอื่นๆ
ครับ อืมนะครับก็เป็นสถานที่ที่น่าจะถ้าใครผ่านไปแถวนั้นนะครับน่าจะเข้าไปดูนะครับเพราะว่าน่าจะแวะได้เลยเพราะว่าห่างจากถนนหลวงแค่300 เมตร
เดินเข้าไปธรรมดาเลยแล้วก็อากาศดีมากคือเป็นป่าสงวนมีน้ำมีอะไร
สบายเลย ครับ นะครับพระพุทธบาท7 รอยนะครับจังหวัดสกลนครนะครับก็แวะไปดูกันได้ก็ใครที่อยากจะมีสถานที่ที่น่าสนใจหรือว่ามีเรื่องราวที่น่าสนใจที่อยากจะให้รายการเอามาพูดถึงในรายการนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับหรือว่า inbox เข้ามาได้เลยนะครับก็ทุกวันศุกร์ 2 ทุ่มครึ่งโดยประมาณกับตอนใหม่ๆนะครับแล้วก็วันเสาร์ 3 ทุ่มที่แฟนเพจ GHOST GURU นะครับคุยกับอาจารย์รอบทิศในประเด็นที่น่าสนใจต่างๆประมาณ 3 ทุ่มนะครับทุกวันเสาร์นะครับแล้วก็มีเทปนั้นมา rerun อีกครั้งหนึ่งในช่อง YouTube ตอน 2 ทุ่มครึ่งของวันพุธโดยประมาณนะครับแล้วก็สำหรับทุกๆคนที่สนับสนุนพวกเรานะครับขอบคุณทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นการซื้อเสื้อยืดรุ่นต่างๆทั้ง3รุ่นนะครับทั้งสีขาวสีดำก็ยังมีจัดจำหน่ายอยู่นะครับในแฟนเพจนะครับรวมทั้งสามารถที่จะ ติดตามรายการได้ทุกช่องทางนะครับทั้ง TikTok YouTube Facebook นะครับแล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ของเราด้วยนะครับ D Studio Jeans นะครับกับผ้าเช็ดหน้าอีกหนึ่งครั้งเดียว แจกให้หมดก่อน3ผืนเขาให้มา3ผืนก็แจกให้ดูก่อนแล้วกันนะครับก็สำหรับใครที่ อยากจะเอาไปเก็บเพราะว่าเขาบอกว่าเป็นคอลเลกชันพิเศษนะครับจาก D Studio Yi นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นหนึ่งผู้สนับสนุนของพวกเรานะครับ D Studio Yi นะครับแล้วก็ขอบคุณทาง CMC นะครับกลองไทยทำด้วยใจรวมทั้งขอบคุณ ร้านแซบอินดี้ด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนพวกเรานะครับติดตามกันได้แล้วก็ติดต่อมาได้ทาง Inbox แฟนเพจแล้วก็ทุกช่องทางนะครับวันนี้พวกเราทั้ง3คนขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ